พี่ริวเอา โห ดังมากเลยเพื่อนๆ
หลอดชานมไข่มุก
โอ้โหหลอดชานมไข่มุกเหรอพี่ริว บอสก็ใส่หลอดชานมไข่มุกนะแต่ของบอสเบามากเลยไหนบอสลอง นี่ตอนนี้บอสก็ได้มาเจอบอสรถท่อดังแล้วนี่ ใช่ไหมเขาชื่อพี่อะไรนะพี่ดิวเหรอ ใช่ไหม
ใช่
พี่ดิวพี่ดิว
พี่ลิว
พี่ริวพี่ริวไหนมาดูรถหน่อยดิพี่ริว พี่ดิวดูรถหน่อย
รถท่อ
รถท่อดังอ่ะดังอยู่ไหมพี่ริว ไหนดูดิอุ้ย อุ้ยดังมากเลยอะรถพี่ริวอะ ดูดิพี่ริวใส่ใส่หลอดอันใหญ่เหรอกี่หลอดอะหรอพี่ริว โอ้สี่ท่อเหรอพี่ริว พี่ริวเอา โอ้ ดังมากเลยเพื่อนๆ
หลอดชานมไข่มุก
โอ้โหหลอดชานมไข่มุกเหรอพี่ริว บอสก็ใส่หลอดชานมไข่มุกนะแต่ของบอสเบามากเลยไหนบอสลองปั่นของบอสดิ ไปดูดิไปดูดิ ไหนพี่ริวปั่นแรงๆดิพี่ริวปั่นแรงๆก่อนเร็ว โอ้ โหมันแรงมันดังมากเลยอะ โอ้เดี๋ยวพี่ริวลองถีบให้ดูหน่อยนะพี่ริวโอเคไหม พี่ริวลุงเบียร์ขอถ่ายคลิปหน่อยนะลง YouTube นะโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยใครขำอ่ะเฮ้ยมีสาวสาวขำอยู่ตรงนี้นี่เองนะสาวสาวขำอยู่แอบแอบดูหนุ่มๆเขาทำรถกันน่ะ <laughs> ไหนของบอสของบอสดังหน่อยเดียวใช่ไหม เราต้องหาหลอดมาเปลี่ยนใช่ไหมน้องบอส น้องบอสเราต้องมาหาหลอดเปลี่ยนใช่ไหม หลอดอันนี้มันไม่แข็งใช่ไหมไหนบอสลองปั่นดิ ฮึบ ฮึบโอ้
วู้
ไม่ดังเท่าไหร่แล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ต้องไปขอ
อะไรนะ
ต้องไปขอเขาอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยววันหลังพ่อเบียร์ไปหาหลอดแข็งๆกว่านี้มานะโอเคไหม
พ่อจะไปขอเขาได้ไหม
โอเคเดี๋ยวให้พี่ริวขี่รถติ้วมันดังขนาดไหน โอเคไหม
บิน
นี่ดูนะเด็กๆเป็นท่อแบบนี้เป็นหลอดแบบนี้แล้วเขาก็เอามารัดเห็นไหมแล้วว่าในที่ลวดและที่ลวดมันสีกันมันก็เลยดังแกะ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 
อยาก ก็ลองดูสิ
เนี่ยเสียงดังอย่างท่อรถเสียงดังเหมือนมีเป็นท่อรถมอเตอร์ไซค์เลยเห็นไหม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 
พ่อเบียร์ ก็ลองนั่งดิ
นี่ปัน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  เห็นไหม
มันดูก่อน
เขามีทั้งสี่กี่ท่อเนี่ยนับก่อนที่บอสหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สอง สามสี่สี่ท่อเลยเหรอโอ
ใช่แล้ว
้ โห <laughs> เกือบไปแล้วเกือบหน้าทิ่มไปแล้วใช่ไหมบอส โอ้เดี๋ยวเรามาลองดูพี่โกถีบดิว่ามันจะดังขนาดไหนชื่อพี่ริวใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่ริวมาถีบดิว่ามันดังขนาดไหน นี่พี่ พี่ริวไปถีบให้ดูแล้วนี่ดูที่จะมีเสียงดังขนาดไหน ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนกลับมา บอสทำไรบอสเต้นโชว์เหรอเป็นโคโยตี้เหรอมาแล้วพี่ริวมาแล้วบอส
ปกติเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาธงมา
พี่ริวมาแล้ว ฟังเสียงไหมเพื่อนๆโอ้เสียงมันดังนะเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าจะหาธงมาแล้วเนี่ย
โอ้ กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่ริวกลับมาแล้ว
ตอนแรกก็ว่าจะหาธงมานะเนี่ย
ใช่เบาเบามาแล้วมาแล้วเพื่อนๆแล้วมันมันไม่ช้าเหมือนนี่ด้วยนะ มาแล้วโอ้สี่ท่อ ไปนู่นแล้ว โอ้ดังยันนี่เลยอ่ะเพื่อนๆได้ยินไหม บนของบอสบอสไม่ตามไหมเหรอ บอสไปแล้ว อ้าวโซ่หลุดบอสโซ่หลุด นี่ไม้คันแล้วเด็กๆนี่ปล่อยมือมาเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปล่อยมือมาเลยพี่โก้ก็ปล่อยมือมาเลยอะเพื่อนๆโอ้หัวหน้าแก๊งนี่หัวหน้าแก๊ง ไปไหนกันน่ะ มาแล้วพี่โกพี่โกพี่โกจอดหน่อยครับพี่โกจอดหน่อยโอ้ พี่โกบินมาเลยอ่ะอุ้ยสองคันก็บินมาสองคันน่ะ โอ้ ดูดิเดี๋ยวพี่โกเดี๋ยวพี่โกมาจะดูรถพี่โกหน่อยนะว่าเป็นไง พี่โกมาแล้วนี่พี่โกมาแล้วครับเด็กๆ นี่ พี่โกเดี๋ยวพี่โกจอดหน่อยนะ ได้ยินไหมพี่โก รถบอสล้มไปแล้วเด็กๆนู่น บอสแหกโค้งล้มไปแล้วเป็นไรไหม หรือแกล้งล้ม เป็นไรไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ อ๋อเหนื่อยเหรอจอดก่อนเหรอเอาไปเก็บรถเร็ว พี่โกดูท่อรถพี่โกหน่อยมีกี่มีกี่ใบดูดิ
สี่เหมือนกัน
ดูด้วยได้ไหม
หก
พี่โกมีกี่ใบ
หก
หก ใบกับนู้นสี่ใบถึงว่ารถพี่โกดังมากเลยอะ เดี๋ยวดูดิดูดิ
ขอหลอดหน่อยได้ไหม
โอ้ ดูดิดูดิ นี่ โอ้โหรถพี่โก
ขอหลอดหน่อยห้าสิบอัน
หนึ่ง ดูนะหนึ่ง สองสาม
เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวแหละ
สี่ ห้าหกใบโอ้โห
ไอ้ไก่
ดังมากเลยพี่โกแล้วพี่โกขี่จักรยานโอ้โหแค่เข็นเข็นยังดังเลยอะ พี่โกขี่จักรยานปล่อยมือได้ด้วยเนี่ยคนนี้เนี่ย ดูนะ โอ้ ไปแล้ว มาแล้วพี่โกท่อดังมาแล้วพี่โกท่อดังปล่อยมือตบมือมาด้วยนั่น นี่ <laughs> พี่โกอย่างเท่อะโกเท่ป่ะบอส โอเคมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะเด็กๆเวลาปล่อยมืออ่ะบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้นะเด็กๆแต่มันอันตรายนะเด็กๆเด็กๆต้องระวังเอาไว้นะ มาอีกแล้ว เฮ้ยดูดิดูดิโอ้เขาแข่งกันมาเลยอะบอสพี่โกก็แรงแล้วก็พี่อะไรนะ พี่ริวก็แรงพี่ริวก็โอ้ เดี๋ยวดูพี่โกบินนะพี่โกชกมวยด้วยโอ้กบปันหน้าก้มหน้าก้มตาทีบเลยไปแล้ว โอ้เขาแข่งกันอะบอสสองคันอะ
บอสเขาแข่งกันไหมบอสอะ
แข่งป่ะ
แข่งดิ
แล้วบอสเป็นกองเชียร์เหรอ โอ้กองเชียร์ โอ้ โอ้โห นี่ดูยางรถพี่โกตัวซิ่งนี่ ดูรถพี่โกคนคนซิ่งนะ นี่เอาพี่โกเปลี่ยนยางอะเหรอ ใช่ไหม เปลี่ยนแล้วอ้าวอ๋อตรงนี้นี่เองยังเป็นรอยอยู่ นึกว่าพี่โกเปลี่ยนยางแล้วเห็นยางอีกยางข้างหนึ่งมันใหม่ๆดูดิดูดิ เห็นไหมเห็นไหม
แล้วกูลงไปซื้อไข่กัน
ไหนดูของบอสที่ดังแค่ไหน ไหนดูของบอสที่ดังแค่ไหน อ๋อดังแค่นี้ดังอย่างก็ตดเลย เสียงเหมือนตดเลยอ่ะอ้า
เจ็บมือ
ระวังนะ โอ
มีอีกเสียงหนึ่ง
้ มีเสียงหนึ่งด้วย มีเสียงไหนอีกบอสของบอสอ่ะ
มีสองเสียง
อ่ะสองเสียงมีเสียงไหนอีก ขยับเลื่อนได้ด้วยหรอของบอสอ่ะไหน โอ้มันเป็นเสียงฟิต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 เงี้ยเหรอ อ๋อ อุ้ยมีเสียงแก๊ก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 แต่รู้สึกว่าจักรยานบอสโซ่จะหย่อนเนี่ยต้องทำโอ้โหมันดังขึ้นมาแล้วอ่ะเวลาของบอสเลื่อนได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เหรอบอส
เออ
ใช่ไหม
แล้ว
โอเค ห้ามอะไรอันนี้ไม่มีเสียงไม่มีเสียงก็ได้โอ้โหของบอสมันทำได้อ้าวโซ่หลุดไปเลย พรุ่งนี้ต้องไปเอากุญแจบ้านปู่ลงแล้วว่าเอามาทำโซ่รถบอสใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โซ่หลุดไปแล้ว
ทำเองได้
โอ้โหมือดำปิดปีไปเลยระวังเปื้อนเสื้อนะ รู้ไหมเฮ้ยบอสใส่โซ่โชว์อ่ะ บอสมันเคยใส่เองได้เหรอบอส ใส่ดิบอสใส่เองได้เหรอโซ่หลุดอ่ะ เฮ้ย ใส่ได้ปะเนี่ย พอพี่ว่าบอสใส่ไม่ได้หรอก แป๊บนึงบอสต้องหมุนจักรยานเดินหน้าหมุนหมุนเดินหน้าลูกหมุนเดินหน้าระวังเลาะหมุนเดินหน้าหมุนที่หมุนน่ะ ที่ถีบอ่ะจับที่ถีบ จับที่ถีบครับอ้าวว้า เมื่อกี้ซอบอสหลุดใส่ได้แล้วตอนนี้พ่อเบียร์ต้องมาช่วยใส่บอสใส่ไม่เป็น เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเบียร์ต้องมาทำโซ่บอสรถ
ไม่เป็นไร
ตั้งโซ่บอสรถตั้งโซ่รถบอสแล้วไป บายบาย
บายแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสสาวพาไปด้วยนะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้บอสซ่าสนุกขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าสนุกด้วยครับบอสซ่าพาสนุกไปล้างเอ้ยไปล้างมือแล้วนะครับบ๊ายบาย